เป็นอะไรไปคะพี่ระดาให้ปลายรีบเอาหมอให้ไหมคะ
ไม่ต้อง พี่ฝันร้ายนะ
ฝันว่าอะไรคะ เหงื่อออกเต็มหน้าพี่ระดาไปหมดเลยอะ
พี่จำรายละเอียดไม่ได้ แต่พี่ได้ยินเสียงร้องของป้าเดือนแรม ป้าเดือนแรมไปไหนแล้วปลาย
อยู่บ้านค่ะเมื่อกี้คุณยายก็แวะมาดูเห็นกำลังหลับอยู่แกเลยกลับไปก่อนค่ะ
งั้นเหรอ ควรจะไปบ้านนางพิมพ์อ่อน
บ้านใครนะคะปลายได้ยินไม่ถนัดค่ะ
อ๋อ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก ปกติคุณยาย เคยไปไหนซะเมื่อไหร่ คงอยู่บ้านนั่นแหละ ค่ำๆแกคงจะมา
เป็นอะไรของป้าเนี่ย ฮะ
อย่าแตะต้องตัวกู ออกไป ออกไป กายทิพย์กูเข้าร่างไม่ได้ ถ้ากายเนื้อกูไม่อยู่ที่เดิม ไป
แม่คะ แม่คะ แม่ แม่คะ แม่ แม่คะ แม่เป็นลมไปนะคะเดี๋ยวพอแม่อาการดีขึ้นเนี่ยพิมจะพาแม่ไปหาหมอนะคะ
พิมพ์ช่วยแม่ด้วยลูกแม่กลัวแม่กลัว พิมพ์
แม่คะ แม่กลัวอะไร
มีคนจะฆ่าแม่ มันเข้ามาในบ้านเรามันจะฆ่าแม่มันจะฆ่าแม่นะพิมพ์
อะไรนะคะใครจะฆ่าแม่ พิมก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่คะแม่
มีสิลูกมันเข้ามาในบ้านเรามันบีบคอแม่ บีบจนแม่หายใจแทบไม่ออกเลยอย่างนี้
แม่แน่ใจเหรอคะว่ามีคนบีบคอแม่จริงๆน่ะ
จริงลูกจริง แม่กลัวแม่กลัวพิมพ์ช่วยแม่ด้วยลูก แม่กลัว
เข้ามาได้ ขออนุญาตครับ สารวัตรว่างไหมครับ
ว่ามาสิจ่าชู
มีคนมาขอพบสารวัตรครับ
ใครอ่ะ
ไม่ทราบว่าเขาบอกว่าเขาชื่ออ้าวชื่อป่าโมกอะครับ
โม
โมก
น้องชายฉันเอง
อ้าว
ไปเชิญเขาเข้ามา
ครับครับครับ ครับ อ้าวอุ้ยใช่โอ้โหเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับจ่า
ครับครับครับ ท่านชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโมกครับ
อ๋อโมกครับโมกใช่ครับครับเชิญครับ
นายมาก็ดีเหมือนกันนะ พี่จะได้พักสมองซะบ้างเนี่ย โอ้ย มืดแปดได้มาหลายวันแล้ว
เรื่องคดีของคุณดลยาใช่ไหมครับ ผมเห็นหนังสือพิมพ์ตีข่าวทุกวันไม่กดดันพี่พลบ้างเหรอครับ
นั่นยังน้อยไป พี่เจอผู้ใหญ่ในกระทรวงมาเต็มๆเลยนะ ก็พวกพ้องของคุณพ่อคุณดลยานั่นแหละ ดีนะที่ผู้บังคับบัญชาของพี่ท่านเข้าใจ เนี่ย ท่านอุตส่าห์เอาแฟ้มเก่าๆที่ปิดไม่ลงมาให้พี่เนี่ย แล้วพี่ก็เจอเรื่องแปลกเขาจนได้
เรื่องอะไรครับที่ว่าแปลก
ไอ้ที่ว่าแปลกเนี่ยนะ เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณพงศกรกับคุณลดามณีเนี่ย ต้องมีอันเป็นไปเหมือนกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคู่หมั้นของคุณพงศกร หรือว่าสามีเก่าของคุณลดามณี ต่างก็พบจุดจบเหมือนกัน คืออุบัติเหตุทางรถยนต์ คอหักตายคาที่เหมือนกันหมดเลย
มันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับ
แต่ทุกรายเนี่ย บอกว่าเห็นผู้หญิงแก่ชุดดำ เดินตัดหน้ารถ แล้วก็หายไปเฉยๆ
ผู้หญิงแก่ในชุดดำ
แม่เห็นกับตาจริงๆนะลูกผู้หญิงแก่ใส่ชุดดำที่มันแอบเข้ามาในบ้านเราเมื่อคืนก่อนนะ มันบีบคอแม่
แม่คะ แม่อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะคะ ตอนนี้แม่กำลังไม่สบาย หมอบอกว่าให้แม่นอนพักผ่อนมากๆ จะได้หายเร็วๆนะคะ โมกกลับมาละ เดี๋ยวพิมพ์จะให้โมกเดินดูให้ทั่วบ้านนะคะ แม่ไม่ต้องกลัวนะคะ มีโมกอยู่ทั้งคนเนี่ย แม่อุ่นใจได้ค่ะ นอนนะคะ